Gonna spend it like no other.
เอาละครับ สวัสดีครับน้องๆทุกคนครับ พบกับพี่อาร์ตอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่เราไม่ได้พบกันนานมากๆเลยนะครับผมกับการทำคลิป Perfect World นะครับ วันนี้พี่อาร์ตจะมาแนะนำนะครับในการทำจุติตัวละครนะครับ แล้วก็รับ Star Shard นะครับผมทำยังไงนะครับ เรามาเริ่มกันเลยครับผมก่อนอื่นนะฮะเราจะต้องเริ่มต้นที่การทำ quest นะครับ quest ที่ชื่อว่า New Horizon นะครับผม เปิดหน้าต่าง quest ขึ้นมานะครับ หา quest ที่ชื่อว่า New Horizon นะครับ เริ่มแรกเขาจะให้เรานะครับไปหา General Summer นะครับผม ซึ่ง General Summer ก็เป็นตัว เอ็น พี ซี นะครับผมที่อยู่ตรงนี้นะครับผมก็ ผู้บัญชาการ Summer นะครับ ก็รับ quest นะครับ กดภารกิจนะฮะเป็น quest สีชมพูนะครับ New Horizon นะครับผม กดเข้าไปนะครับ เราก็มาเช็คที่ quest ของเราครับผม เขาก็ให้เราไปหา Primal World Messenger ครับผม เราก็กด auto เลยนะครับ เดี๋ยวตัวละครมันจะวิ่งไปหาอัตโนมัติเลยนะครับผม จะวิ่งจะบินก็ได้นะครับ แล้วแต่จะใช้สัตว์ขี่ก็ได้นะครับ แล้วแต่เอาที่น้องถนัดเลยนะครับผม กรณีนี้ก็ขออนุญาตบินแล้วกันนะครับ เพื่อหลบหลีกนะครับ สิ่งกีดขวางนะครับผม ตัว Primal World Messenger เขาก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ทางด้านทิศใต้ของเมือง Dragon นะครับอ่ะตัวนี้นะครับ กดส่ง quest เข้าไปนะครับ เขาจะถามคำถามเราครับ เราก็ตอบนะครับ ข้อแรกเลยนะครับ กดตอบข้อแรกไปนะครับ กดอันข้างบนนะครับ กดอันแรกนะครับผม กดไปเรื่อยๆนะฮะครับ เปิด quest ขึ้นมาครับ ตอนนี้นะครับ เขาก็จะให้เราบอกว่า เอ่อ ไปหา Messenger of Time นะครับผม แล้วก็กดเหมือนเดิมนะครับผม Auto Path ไปนะครับ มันก็จะวิ่งอัตโนมัติแล้วแหละนะครับมาถึงแล้วนะครับ Messenger of Time ก็คือตัวนี้นะครับ เราก็กดส่ง quest ไปนะครับ เสร็จปุ๊บนี่นะครับ กลับมาเช็คที่ quest นะครับ ก็เขาจะให้เราไปหาจุดนะครับ หนึ่ง สอง สาม แปด ห้า หก นะครับ ซึ่งอยู่ที่เมือง อ่า Thousand Stream นะครับ หรือหลายคนจะเรียกว่าเมืองพันนะครับ ในกรณีนี้ก็ขออนุญาตวาร์ปไปเลยแล้วกันนะครับ เราก็กดหินวาร์ปเลยนะครับ เพื่อความสะดวกนะครับ ไปเมืองพันกันนะครับ พอ teleport มาแล้วนะครับ มาตรงจุดนี้นะฮะ นี่นะครับ นี่คือเมืองพันนะครับผม เราก็บินขึ้นนะครับ จากจุดที่เรา teleport มาเนี่ยครับผม บินขึ้นมาด้านบนนี้นะครับ แล้วก็มาทางด้านประมาณตรงจุดนี้นะครับ มันจะมี quest เด้งขึ้นมานะครับ อ่า เห็นไหมครับ มี quest เด้งขึ้นมาแล้วนะครับ ก็กดรับ quest ไปนะครับ เมื่อเรากดรับ quest ครับ กลับมาเช็คที่หน้าต่าง quest ของเราครับ มันจะให้เรากลับไปส่งที่ Angel Soul Student ครับ ซึ่งอยู่ที่เมือง Dragon นะครับ นะครับ ในกรณีนี้เนี่ย เราก็จะวาร์ปไปเลยนะครับ ก็วาร์ปไปที่ Dragon ทางทิศใต้นะครับ ซึ่งมันก็คือจุดเมื่อกี้นี่แหละที่เราเพิ่งมาจากเมื่อกี้เนี่ยนะครับผม นะเราก็กดนะเพื่อความสะดวกนะครับ น้องๆก็กด Auto Path ก็ได้ครับ มันก็จะวิ่งอัตโนมัติครับ มันก็จะวิ่งไปหาตัว เอ็น พี ซี อัตโนมัติเลยนะครับ Angel Soul Student นะครับ อันนี้ก็คือเป็นเซิร์ฟของเมืองนอกนะครับ ก็อาจจะเป็นชื่อภาษาอังกฤษนะครับ ถ้าเกิดเป็นเซิร์ฟไทยก็อาจจะไม่แน่ใจว่าจะเป็นชื่อนี้หรือเปล่านะครับ ก็คือตัวนี้นะครับผม เราก็กดส่ง quest ไปนะครับ quest สีชมพูนี่นะครับ New Horizon ครับผม กดส่งไปปั๊บนะครับ นะครับ กดส่งไปเนี่ยนะครับ เอ่อ quest New Horizon มันก็จะหายไปถูกไหมครับ เราก็รับ quest เพิ่มนะครับ จากตัวเดตัวนี้นะครับผม มันเป็น quest ต่อเนื่องครับ แล้วกดรับ quest ครับผม ก็เป็น quest สำหรับการจุติตัวละครนะครับ นี่ก็คือใกล้นะครับ จะสำเร็จแล้วนะครับ การจุตินะครับ ก็ส่ง quest ครับ เอ็น พี ซี ตัวใกล้ๆกันเลยนะครับ The Master of Cycling นะครับ รู้สึกเป็น เอ่อ เอ็น พี ซี สำหรับการทำจุตินะครับผม ก็ส่ง quest ครับผมกดส่ง quest ก่อนนะครับ เมื่อเรา กดส่ง quest แล้วนะครับ นี่นะครับ กดรับ quest กดส่ง quest ให้เรียบร้อยนะครับ ปุ๊บเนี่ยนะฮะเราจะได้หินจุติมานะครับหนึ่งก้อนนะครับ ซึ่งหินจุติเนี่ยจะมีหน้าตาแบบนี้นะครับ เดี๋ยวพี่อาร์ตจะเปิดในกระเป๋าให้ดูนะครับ เป็นหินคล้ายๆผลึกสี สีแดงนี่นะครับผมตัวนี้นะครับ Stone of Love เนี่ยแหละนะครับ Stone of Love Reflection นะครับผมเนี่ยนะครับเป็นคือหินจุตินะครับ เราก็จะใช้หินตัวนี้ในการจุติตัวละครครับผม แล้วก็ สังเกตนะครับน้องๆ ตอนนี้เนี่ย quest ที่ผ่านมาเมื่อกี้เนี่ยมันหายไปแล้วนะครับ ก็ไม่ต้องตกใจครับ ตอนนี้เราจะทำการจุติตัวละครแล้วนะครับผมเมื่อตัวละครมีเลเวลหนึ่งร้อยขึ้นไปนะครับ กดด้านบนเลยครับ Reawakening นะครับผม แล้วก็กด Reawakening นะครับ ตอนนี้นะครับตัวละครเนี่ยเลเวลของตัวละครย้อนกลับมาที่เลเวลหนึ่งอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็คือ กับเป็นการจุตินะครับผม แล้วก็จะมี quest เด้งขึ้นมานะครับ เราก็กดรับ quest ไปนะครับ กดรับ quest ไปนะครับ quest อะไรเด้งขึ้นมาเราก็กดรับ quest ให้หมดเลยนะครับ ทีนี้เนี่ยเรากด เปิดดูหน้าต่าง quest ของเรานะครับ มันจะมี quest quest หนึ่งนะครับที่จะพาเราเข้าสู่ map จุตินะครับ หรือว่าเรียกว่า map Primal World นะครับ นะครับ Go to the Primal World นะครับนะผมเนี่ยนะครับผม quest นี้นะครับ Go to the Primal World นะฮะ มันจะให้เราไปหาตัวเดิมครับผม ตัว Messenger of Time นะครับ ตัวนี้ นะครับผม เราก็กดส่ง quest อีกเช่นกัน เมื่อเรากดส่ง quest ไปแล้วนะครับ นะเช็ค quest นะครับ Go to the Primal World นะครับ Messenger of Time นะ ประตูนะครับของตัว Map Primal World มันก็จะเปิดนะครับผมทีนี้เนี่ยเราสามารถจะเข้า Map Primal World ได้แล้วนะครับ โดยการที่จะเข้าที่ เอ็น พี ซี ตัวนี้ก็ได้นะครับ ก็เราลองคลิกดูนะครับ มันก็จะมีนะครับ Door to the Primal World นะครับ quest เขียวๆเนี่ยครับผมแล้วก็กดเข้าไปครับผม confirm นะฮะ มันจะ teleport ส่งเราเข้าไปใน map จุตินะครับ หรือ map Primal World นี่แหละนะครับผม เข้ามาแล้วนะครับที่คิรินทาวนะครับ Primal World นี่แหละนะครับผมเราก็ quest อะไรเด้งขึ้นมาก็กดรับๆไปก่อนนะครับผมอย่าเพิ่งตกใจนะครับ ทีนี้เนี่ยการที่เราเข้ามาใน map จุติแล้วนะครับ เราเข้ามาเพื่ออะไรครับ ก็เข้ามาทำ quest นะครับ แล้วก็อีกอันนึงที่สำคัญก็คือการมารับตัว Star Shard ครับ ในการรับ Star Shard เนี่ยนะครับ มันจะมี เอ็น พี ซี ตัวหนึ่งที่ชื่อว่า เอ่อ Light Emperor Alexander นะครับผม เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับผมแล้วก็มาส่ง quest เขานะครับ Light Emperor Alexander นะครับปึ๊บนะครับกดนะครับ ส่ง quest นะครับ มันก็จะได้เราจะได้ item มานะครับในกระเป๋าเราเดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะครับว่า item ตัวนี้นะครับมันคืออะไรนะครับจริงมันก็คือกล่องดวงดาวนั่นแหละกล่อง Star Shard นั่นแหละนะครับผมได้เป็นกล่องมานะครับ ถ้าเรากดคลิกขวานะครับ กล่องกล่องนี้มันก็จะกลายเป็นตัว Star Shard ให้เรานะครับ กดเลยนะครับปุ๊บนะครับมันจะกลายเป็นตัว Star Shard ขึ้นมานะครับ ซึ่ง Star Shard ตัวนี้เป็น Star Shard เบื้องต้นนะครับ basic นะครับแล้วกดใส่เข้าไปนะครับ ได้มาแล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับ Star Shard ครับ กดลองกดดูนะครับ เห็นไหมฮะเป็น Star Shard สองแถวนะครับ ไม่ยากใช่ไหมครับผมเนี่ยนะครับ ตั้งแต่เริ่มทำ quest จนถึงจุติจุติเสร็จปุ๊บเนี่ยเข้ามาใน map จุติแล้วก็มารับตัว Star Shard นะครับผม ง่ายๆอย่างเงี้ยแหละครับผมนะครับ ได้มาเรียบร้อยนะครับผม เอาละครับสำหรับวันนี้นะครับ น้องๆคนไหนนะครับ ที่คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ให้กับช่อง Act Art ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้กับพี่อาร์ตหน่อยละกันในการทำคลิปนะครับผมสำหรับวันนี้คงต้องบ๊ายบายลากันไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับบายจ้า